ONE Championship มารัตกริกอเรียนพร้อมสางแค้นซุปเปอร์บอนชิงกิส มารัตกริกอเรียน พร้อมรับคำท้าเผชิญหน้าคู่ต่อสู้ทุกคนในรุ่นรวมถึงสองคู่ปรับเก่าซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน และชิงกิสอัลลาซอฟหลังพิชิตชัยชนะเหนือสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง ในการพบกันภาค หก กลับมากู้ศรัทธาจากแฟนกีฬาต่อสู้ทั่วโลกได้อีกครั้งสำหรับมารัตกริกอเรียน นักชกเลือดเดือดจากอาร์เมเนียวัย สามสิบสอง ปีหลังเปิดตำราบู๊สุดกำลังจนสามารถพลิกเกมกลับมาเอาชนะน็อกสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง ยอดฝีมือขวัญใจชาวไทยยกที่ สาม ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแคทเวท หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า ปอศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น มารัต เวอร์ซัส สิทธิชัย สำหรับการเผชิญหน้ากันระหว่างมารัตและสิทธิชัย ถือเป็นอีกหนึ่งมหากาพย์แห่งความมันที่กินเวลามายาวนานถึง แปด ปี โดยครั้งนี้ถือเป็นการประชันฝีมือกันเป็นคำรบที่ หก ซึ่งชัยชนะตกเป็นของมารัตที่ปรับเปลี่ยนสไตล์แก้เกมบนเวทีจากที่โดนดักออกอาวุธเข้าเป้าจนคะแนนเป็นรองพลิกกลับมาไล่ถลุงลำตัวจนสามารถเอาชนะน็อกสิทธิชัย ได้อย่างเด็ดขาดโดยมารัตยอมรับว่าชัยชนะครั้งนี้สำคัญมากสำหรับชีวิตนักสู้ของเขาเลยทีเดียว ไฟต์นี้สำคัญกับผมมากครับนี่เป็นครั้งที่ หก ที่ผมได้ชกกับสิทธิชัย เราต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่งมานานถึง แปด ปีผมจึงดีใจมากกับชัยชนะในครั้งนี้ แต่ใครจะรู้บางทีเราทั้งคู่อาจจะได้ชกกันอีกในภาค เจ็ด ก็เป็นไปได้ครับ แน่นอนว่าสิทธิชัยเป็นหนึ่งในนักสู้ที่เก่งที่สุดวันนี้เขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆเพียงแต่ว่าจังหวะแทงเข่าลูกนั้นของผมโดนตรงจุดโฟกัสพอดีเลยทำให้เขาแพ้ครับ ชัยชนะในครั้งนี้นอกจากจะทำให้มารัตกลับมากู้ศรัทธาจากแฟนมวยได้แล้วยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการก้าวเดินต่อไปบนถนนสู่บัลลังก์อีกครั้งหนึ่งด้วยโดยณเวลานี้เขาพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ทุกรายในรุ่นนี้ไม่เว้นแม้กระทั่งสองคู่ปรับเก่าที่เคยยัดเยียดความปราชัยให้เขาอย่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน และชิงกิสอัลลาซอฟแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าห้า ปอ คนปัจจุบัน ผมไม่สนว่าผมจะชกกับใครผมแค่หวังว่าผมจะได้ขึ้นชกอีกโดยเร็วที่สุดสำหรับผมไม่สำคัญว่าผมจะต่อสู้หรือเผชิญหน้าคนไหนแค่แจ้งให้ผมทราบผมก็พร้อมทุกเมื่อครับ ชิงกิส ซุปเปอร์บอน สำหรับมารัตได้รับการยกย่องจากแฟนกีฬาต่อสู้ทั่วโลกว่าคือหนึ่งในยอดฝีมือคิกบ็อกซิ่งตัวฉกาจจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกที่เขาต้องการไปให้สุดบนเส้นทางนี้แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธหากได้โอกาสข้ามสายไปลองกติกามวยไทยกับ ONE ในอนาคต ผมรักคิกบ็อกซิ่งครับมันเต็มไปด้วยแอคชั่นและผมก็ต้องการเพิ่มขีดความสามารถของผมขึ้นไปเรื่อยๆอันที่จริงมวยไทยก็น่าสนแต่สำหรับผมคิกบ็อกซิ่งสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอครับ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช